ตอนนี้เราใส่หัวเทียนใส่ถังเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูว่าจะสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่านะครับ ตั้งแต่เมื่อวานเรายังไม่ได้สตาร์ทนะ เพราะว่าเราไม่มีหัวเทียนเราลืมไปเรานึกว่าหัวเทียนที่ร้านเหลือ แต่มันไม่เหลือเราก็เลยวันนี้ก็รีบวิ่งไปเอาอะไร แล้ววันนี้ทั้งวันก็เพิ่งได้เข้าร้านเมื่อตอนเย็นนะฮะสวัสดีครับ G-Devil Shop Superbike นะฮะวันนี้เรามี S1000rr คันนี้มิสแกรน กรุงเทพนะครับแถวๆรังสิตนะคันนี้มีอาการก็คือที่ลูกค้าแจ้งเลยก็มี ตอนเครื่องเย็นสตาร์ทติดยากนะครับ หลักๆก็อาการนี้เลยที่อยากให้เราแก้ไข แล้วก็ มีผ้าเบรกหลัง ลูกค้าบอกว่ารถจอดนานเป็นปีเลย เรามองว่า ต้องเช็คกำลังอัดดูก่อน ว่ารั่วได้นะ ถ้ารถจอดนาน สภาพภายในนะฮะรถจอด2 ปีนะคันนี้ลูกค้าบอก2 ปียังไม่ได้แตะเลย อันนี้เพิ่งจะอยากเอามาขี่ประมาณนั้น นี่คือสภาพปลั๊ก แกะยากมาก กว่าจะถอดออกมาได้นะปลั๊กหัวเทียนนะ หัวเทียนเรายังไม่ได้ถอดเดี๋ยวเราจะถอดหัวเทียนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าหัวเทียนเป็นสภาพไหนรถ2 ปี แล้วก็จะเช็คกำลังอัดของรถด้วย ว่ากำลังอัดเป็นยังไงบ้างนะแต่ละสูบนะ ถึงเวลาเข้าบ้านมันก็ต้องถอนก่อนบิ๊ก ถอน
เดี๋ยวค่อย
2 ป๋องก็สบายตัวแล้ว
เดี๋ยวทุกวันเลย เมื่อวานก็ 5 ทุ่ม วันนั้น 5 ทุ่ม
เกียร์ เฮ้ยหัวเทียนขาวจังวะ
แสดงว่ารถแบบ ไม่ได้สตาร์ทเลย
ขาว
เปลี่ยนแล้ว
เหมือน มันไม่มีน้ำมันอ่ะ ขาวขนาดนี้ได้
มันไม่ลง
เหมือนน้ำมันบาง น้ำมันมันก็หนานะแต่ไอ้ตรงที่มันเผาไหม้ตรงกลางมันขาวจั๊วะเลย ด้านขอบนี่มีแต่น้ำมัน ตรงกลางขาวจั๊วะเลยมันเผาไหม้ไงวะ โหดแท้
อ๋อไม่จะขี้ไม่มีโบ
แบบนี้ ปกติมันต้องเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล ขาวทุกตัวเลยนะครับ ขาวโบ๊ะ ตรงนี้บางๆ แบตลูกค้าก็น่าจะเสื่อมนะมันชาร์จไม่เข้านะตอนนี้ มันไม่เข้าเลย ขึ้นฟูตลอด ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสตาร์ท เช็คกำลังอัดไป เดี๋ยวเราเช็คกำลังอัดกันก่อนนะครับเช็คดูว่ากำลังอัดของแต่ละสูบเนี่ยได้เท่าไหร่กันบ้างนะ มีสูบไหนไม่ได้หรือเปล่า เริ่มจากสูบแรกนะครับ มาดูกัน สูบแรกได้180กว่านะครับผ่านนะ สูบที่สองนะครับ สูบที่สองนะ170สูบที่สาม185ผ่านอยู่นะ สูบที่สี่ เป็นไงกระวนกระวายใจ ไม่ถอนต้องถอน พักไม่ได้เหล้ายา พักตอนนอนอย่างเดียว ขันไม่เข้า สูบที่สี่นะครับ 180 กว่าเหมือนกันกำลังอัดทุกสูบผ่านนะผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับชุดวาล์วแล้วล่ะ น่าจะต้องเปลี่ยนพวกชุดหัวเทียนแล้วล่ะ เมื่อวานเราได้เช็คกำลังอัดดูแล้วนะครับแล้วก็ ดูระยะของเรือนไมล์ วิ่งไป 20,000 โลก็ยังไม่ถึงระยะตั้งวาล์วนะครับเราก็จะเปลี่ยนหัวเทียนนะเพราะว่าหัวเทียนลูกค้าบอกว่า2 ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนเลยนี่ครับหัวเทียนที่เราจะใช้เป็น Iridium Laser คันนี้นะตัวนี้นะครับ ของ S พันตรงรุ่นนะครับโอเคเรามาใส่กัน
ผมมึงนี่อย่าบอกนะว่าที่พี่สตันเข้ามาไม่ได้เป็นฝีมือมึงอ่ะ มึงนี่เริ่มฉลาดแล้วนะ เฮ้ย นี่มันชมกูป่ะ มันด่า ว้ายตายแล้วกระโดดข้ามไปยังไงเนี่ย
มึงเห็นไหมเนี่ยมันลอยเนี่ย
เป็นไกด์พี่เป็นไกด์เดี๋ยวผมทำให้เนียนกิ๊บ ขอหลังฉันไว้ โอเค
ครับ อ้าวทีมงานเปลี่ยนเอาสตันขึ้นเลย ครับ สองคนข้างบนพร้อมนะฉากนี้ต่อเนื่องจากในป่าให้ทั้งสองคนเนี่ยโหนข้ามหน้าผาเพื่อที่จะไปเอาไข่เอเลี่ยนพร้อมนะ ครับ โอเค
ไอ้เผือก เรื่องมันก็ผ่านตั้งนานแล้วนี่มึงยังไม่ลืมเรื่องนี้จริงๆเหรอ
มึงไม่รู้หรอกสิ่งที่มึงทำกับกูตอนเด็กอะ มันส่งผลกระทบอะไรกับกูตอนโตบ้าง
หลังจากที่กูโดนล้อเย้ยหมูมาตลอดตั้งแต่มัธยมจนจบมหาลัย กูก็พยายามทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นในวันนั้นกูกำลังจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ร่างกายสวยงามและดูดีที่สุดในจังหวัดแต่มึงรู้ไหมว่ากูต้องเจอกับอะไร
ฉันมอบรางวัลให้กับแชมป์ของเราคุณพิพัฒน์ตระกูลแจ่มหรือคุณเผือกค่ะ ปรบมือค่ะเผือกปะ เพื่อนสมัยเรียนใช่อ่ะรู้จัก
<coughs>
เป็นสตันธรรมดาก็อันตรายอยู่แล้วมาเจอคนอย่างไอ้เผือกอีก
ไอ้นะเห็นทีพี่ต้องพาไปที่นี่ซะแล้ว อ่ะตามมา มันเพิ่งได้เป็นสตันก็เลยอยากจะให้อาจารย์ฝังตะกรุดให้มันสักดอกสองดอก จะได้คาดแขนและปลอดภัย กูวางมือไว้แล้ว แต่ก่อนไปอยู่วงการสตันกูก็มาฝังตะกรุดกับอาจารย์ตื้อนี่แหละมึงรู้ไหมอภินิหารสุดยอดกูโดนรถชน แค่นี้พอ
ไม่น่าหวงเลย
ไม่เหลือสักดอกสองดอกเลยอาจารย์
เลี่ยงเลยวะ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่หนักกว่า ไหวก็ได้นะ
ไหวพี่
อ๋อพี่ให้มันเล่นเถอะพี่ให้มันเล่นเถอะผมอยากเล่นพี่โอเคในกองถ่ายเนี่ยกินกันหมดทุกคนเลยเหรอวะ เฮ้ย สวยแล้วสวยแล้ว พี่อย่าเพิ่งสั่งอย่าเพิ่งสั่ง เหนียนเหนียน
แปลว่า
ขอให้โชคดีตลอดไป
กูว่าแล้วไอ้นะไม่ไปเรียนภาษาจีนมาจากใคร
พวกมึงนี่ตลกนะ
แปลว่า
แปลเฮียกูพูดไทย
เดี๋ยวเล่นต่อจากนักแสดงเขาเลยนะ
แล้วมึงก็เอาเป็นเอาตายเอาจริงจังกับการแก้แค้นกูมากกูรับรู้แล้ว กูอยากจะรับผิดชอบนิสัยไม่ดีที่กูทำกับมึงไว้ตอนเด็กนะเว้ยแต่ว่าตอนนี้กูมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเต็มไปหมดเลย
เอาไงดีคุณไมเคิล
ผมไม่รู้ คุณแยกแยะให้ออกหรอว่า ใครมีหน้าที่บิวใครมีหน้าที่รับผิดชอบ
สิ่งที่คุณทำคือสิ่งที่คุณต้องรับนะเพื่อน
หมดเวลาของโฆษณาแล้ว ต่อจากนี้คือชีวิตจริง ไปพวกเรา
ติดคุก เฮ้ย มึงทิ้งกันเลยเหรอวะ
เอาไหม เฮ้ยไอ้นะมึงจะแดกกาแฟไหมกูจะได้กดสั่งให้ เอาไหม ดูท่าทางก็ไม่ชอบแนวห้าวเรื่องมึงจะเอาแบบ ตลก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งหงเหินนะเว้ย ขอบคุณนะมึง ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ ใช่ เป็นเพื่อนแล้วนะเว้ย
อันนี้เราใส่หัวเทียนใส่ถังเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูว่าจะสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่านะครับตั้งแต่เมื่อวานเรายังไม่ได้สตาร์ทนะเพราะว่า เราไม่มีหัวเทียนเราลืมไปเรานึกว่าหัวเทียนที่ร้านเหลือแต่มันไม่เหลือเราก็เลยวันนี้ก็ รีบวิ่งไปเอาอะไรแล้ววันนี้ทั้งวันก็เพิ่งได้เข้าร้านเมื่อตอนเย็นนะฮะ อันนี้ก็มาลองใส่ดูแล้วถ้าสตาร์ทติดชึ่งเดียวก็แสดงว่าอาการนั้นก็หายไปตอนเครื่องเย็นสตาร์ทยากแล้วที่ลูกค้าแจ้งก็คือเราวัดกำลังอัดแล้วกำลังอัดก็ปกติดีเสียงวงเสียงวาล์วอะไรก็ไม่มีนะที่ถามลูกค้าตอนขับขี่เพราะเรายังไม่อยากตั้งวาล์วเพราะ ระยะไมล์ระยะกิโลเนี่ยยังไม่ถึง 35,000 40,000 อะไรพวกนี้ยังไม่ถึงเลยอยู่แค่ 20,000 อยู่เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะสตาร์ทดู สตาร์ทติดง่ายเลยนะครับทึ่งเดียวเลยสตาร์ทติดไม่ยากเลยก็น่าจะจบที่หัวเทียนเลยครับสตาร์ทบึ้มเดียวติดเลยนะครับ ปิดจ็อบไปนะสำหรับเจ้า S1000 คันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับลูกค้าแจ้งมาว่ารถเครื่องเย็นสตาร์ทติดยากนะครับประมาณนั้นแล้วก็อยากให้เราตั้งวาล์วแต่เราดูระยะ เลขไมล์แล้วเนี่ยมันยังไม่ถึงระยะการตั้งวาล์วนะครับ ไมล์แค่ 20,000 กว่า เราก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวเราจะเช็คให้ว่ากำลังอัดรถยังดีหรือเปล่าแล้วก็ดูหัวเทียนด้วย ลูกค้าแจ้งว่าหัวเทียนไม่ได้เปลี่ยนมา2 ปีแล้วนะครับคันนี้ เราก็เลยจัดการเปลี่ยนให้เลยเช็คกำลังอัดทุกสูบดีอยู่นะครับทั้งที่รอบการหมุนของเครื่องยนต์ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเพราะว่าแบตไม่ค่อยดีแล้วแบต มันไม่แรงนะแบตมันฉุดไม่แรงตัวนี้ แต่กำลังอัดถึง180ทุกสูบนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ถ้าใช้แบตดีๆรอบเครื่องยนต์หมุนแรงกว่านี้ ไฟแรงรถสตาร์ทติดชึ่งแบบกำลังอัดไม่ต้องสืบเลยว่า200แน่นอนนะครับผมว่านะ ก็จบไป เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับเปลี่ยนแค่หัวเทียนนะครับ ร้านเราไม่เอาเปรียบลูกค้านะก็คือยังไม่ถึงระยะเราก็ไม่ตั้งให้ เพราะถ้าตั้งวาล์วไปปุ๊บลูกค้าก็จะเสียตังค์ แน่นอนว่า ระยะวาล์วมันยังไม่ถึง เวลาที่จะต้องมาตั้งค่า clearance นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่านะครับ เปิดสวิตช์กุญแจมาตอนนี้ก็ ปกติดี เดี๋ยวเรา ดู ไม่ เขาเซตไว้ที่ นี่ฮะเลขไมล์อยู่ 22,000 เองนะครับ 22,000 ก็ยังไม่ถึงระยะเวลาตั้งวาล์วนะระยะตั้งวาล์วมันควรจะอยู่ 35,000 ถึง 45,000 พวกนี้ตั้งวาล์วนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็สตาร์ทให้ดูแล้วกัน ว่าหลังจากที่เรา service เปลี่ยนหัวเทียนแล้วเนี่ย เครื่องจะสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่านะครับ เนี่ยฮะก็กดสตาร์ทครั้งเดียวก็ติดเลยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ โอเค สำหรับใครที่สนใจส่งซ่อมนะครับ G-Devil Shop Superbike นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Big Bike ค่ายไหนนะครับ Honda Yamaha Kawasaki Suzuki หรือค่ายอื่นๆสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือจะสั่งอะไรให้เราเบิกอะไรให้อะไรพวกนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ G-Devil Shop Superbike นะยินดีให้บริการทุกค่ายทุกคันนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ